เช็คสถานะด่วนเยียวยาเกษตรกร ธกส.โอนเงินเพิ่มวันนี้ บัญชีต่างธนาคารได้รับแล้ว ผู้ยื่นอุทธรณ์ได้รับสิทธิ์หลายราย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองใจกระจายข่าว คลิปนี้จะมาอัปเดตในเรื่องของเงินเยียวยาเกษตรกร ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเกษตรกรทุกท่านที่ได้รับเงินไปแล้วทั้งงวดที่หนึ่งและงวดที่สองด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆและเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองในครั้งหน้า ที่สำคัญสองใจกระจายข่าวลงคลิปใหม่ๆทุกวัน หากพี่ๆท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินเยียวยาเกษตรกร หรือใครที่ได้รับเงินแล้ว หรือว่ายังไม่เคยได้รับเงินเลยสักงวดเนี่ยสามารถกดแสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกร โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ วันนี้ ธกส.ได้โอนเงินให้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทรอบที่สอง ประจำเดือนมิถุนายน ที่กระทรวงเกษตรส่งมา ธกส.โอนเงินเพิ่มอีก ห้าหมื่นสองพัน รายโดยเกษตรกรกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ได้รับการโอนเงินงวดแรกไปแล้ว ในเดือนพฤษภาคม หกสาม ที่มีบัญชีต่างธนาคาร นับตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสาม ธกส.โอนเงินเยียวยาให้แก่เกษตรกรไปแล้ว เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท ดังนี้ การโอนเงินเยียวยาในเดือนพฤษภาคม หกสาม ให้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์จำนวน เจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่ ราย วงเงิน สามหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสามจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท การโอนเงินเยียวยาในเดือนมิถุนายน หกสาม ให้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์อีกจำนวน เจ็ดล้านห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้า ราย เป็นเงิน สามหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดศูนย์สาม ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรที่ได้รับการโอนเงินในงวดแรก ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หกสาม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แจ้งผลการอุทธรณ์สิทธิ์ให้กับเกษตรกรหลายราย ที่ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการอุทธรณ์ให้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร โดยสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นคลิกที่เมนูตรวจสอบสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร หากเกษตรกรที่ผ่านการพิจารณาให้ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาจะขึ้นข้อความได้รับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร หลังจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะส่งรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการอุทธรณ์ให้ธกส.เพื่อโอนเงินเยียวยาต่อไป โดยสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม อย่างไรก็ตามจากข้อมูลของธกส.ณ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสาม มีเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่สามารถโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชี สอง กลุ่ม กว่า หนึ่งจุดเจ็ด แสนรายประกอบด้วย หนึ่ง เกษตรกรที่แจ้งบัญชีธนาคารอื่นที่อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบบัญชีอีก สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเก้า ราย สอง เกษตรกรที่ไม่สามารถโอนเงินเยียวยาได้เนื่องจากไม่พบบัญชี หรือยังไม่ได้แจ้งบัญชีมาที่ธกส.อีก หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบแปด ราย โดยเกษตรกรทั้งสองกลุ่มสามารถแจ้งเลขที่บัญชีและตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอทคอม เช่นเดียวกันค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตมาตรการเยียวยาเกษตรกร ขอขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจ เป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สองใจกระจายข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ